กสิทธิ์เกษตร ปลูกต้นกล้าความดี ด้วยวิถีพอเพียง โดยใช้รูปแบบการบริหารป่าจี้ S+ การบริหารจัดการของผู้บริหารโรงเรียน ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ความเป็นมาและความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา เป็นโรงเรียนชนบทขนาดกลาง ที่มีนักเรียนหลากหลายชาติพันธุ์ ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน หรือครอบครัวไม่สมบูรณ์ ปัญหาดังกล่าวส่งผลให้ผู้เรียนบางส่วนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ และผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่ำกว่าเป้าหมาย โรงเรียนจึงน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 มาพัฒนานวัตกรรม กสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดี ด้วยวิถีพอเพียง ผ่านการบริหารรูปแบบป่าจี้ S+ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ความรักชาติ และสร้างพลเมืองดีอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาและประยุกต์ใช้รูปแบบกสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดี ด้วยวิถีพอเพียง ผ่านการบริหารป่าจี้ S+ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4 ด้าน ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ความรักชาติ ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดีอย่างยั่งยืน การพัฒนานวัตกรรม กสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดีด้วยวิถีพอเพียง รูปแบบกระบวนการบริหารสถานศึกษาป่าจี้ S+ มีรายละเอียดดังนี้ P Problem Based Learning หมายถึงการเรียนรู้ฐานปัญหา A Awareness หมายถึงความตระหนักรู้และเกิดการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ที่ยั่งยืน J Job หมายถึงส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักสร้างอาชีพได้ E Environment หมายถึงตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม E Economic Sufficiency หมายถึงสอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม S Share หมายถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียน Plus Positive Classroom Management หมายถึงการบริหารชั้นเรียนเชิงบวก การนำนวัตกรรมไปใช้ในการพัฒนาหรือแก้ปัญหา โรงเรียนได้นำรูปแบบกสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดีด้วยวิถีพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติผ่าน 10 กิจกรรม ได้แก่ วิทย์คิดดีวิถีพอเพียง สิ่งประดิษฐ์จากท้องถิ่น ห้องเรียนชาวนา สวนอ่านลานเกษตร หอมคันนาชาเพื่อสุขภาพ ลานดนตรีกสิทธิ์เกษตร เลี้ยงปลามีอาชีพ ศิลปะสร้างอาชีพสุขศิลป์ ไข่ไก่มีสุข และนวดเท้าลูกประคบสมุนไพร โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม วินัย ความรักชาติ ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง รวมถึงทักษะอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารป่าจี้ S+ พร้อมกิจกรรมกสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดีด้วยวิถีพอเพียง 10 กิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม ผู้บริหาร ครู และบุคลากร พัฒนาการศึกษาตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ด้วยการมีส่วนร่วม และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4 ด้าน ค่าเฉลี่ยร้อยละ 91.40 เผยแพร่องค์ความรู้โครงการกสิทธิ์เกษตรสู่สาธารณชน การเผยแพร่สู่สาธารณชน ในเวทีวิชาการและจัดนิทรรศการโรงเรียนต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงาน เกิดภาพรวมของนวัตกรรม ดังนี้ จากผลการดำเนินงานได้ค้นพบรูปแบบการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ด้วยกิจกรรมกสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดี ด้วยวิถีพอเพียง โดยใช้รูปแบบการบริหารป่าจี้ S+ การบริหารจัดการของผู้บริหารโรงเรียน ที่ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการบูรณาการเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆ โดยการกำหนดและจัดกิจกรรมกสิทธิ์เกษตรปลูกต้นกล้าความดี เป็นกิจกรรมทั้งในหลักสูตร และกิจกรรมเสริมหลักสูตร มุ่งพัฒนาความรู้และคุณธรรม โดยการสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง อาศัยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ควบคุมและบริหารการจัดกิจกรรมด้วยระบบคุณภาพของเดมมิง PDCA ผู้เรียนเกิดวิธีคิดและวิธีการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง Active Learning เด็กคิด เด็กทำ เด็กแก้ปัญหา สามารถบูรณาการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข